คำถาม สัมมาทิฏฐิสิบประการสำคัญขนาดไหนต่อชีวิตคน แล้วถ้าผมกับทุกคนในบ้านยังไม่มีสัมมาทิฏฐิจะมีผลอย่างไรครับ ก่อนจะตอบตรงนี้มองภาพให้ชัดก่อน ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ทันทีที่เราคลอดออกมาจากท้องแม่ร้องแว่ขึ้นมาเนี่ย ความรับผิดชอบมันได้เกิดขึ้นแล้วนะ ถึงเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ มันมีอะไรเกิดขึ้น มันมีสิ่งบีบคั้นชีวิตเราเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งถ้าเราไม่รับผิดชอบตรงนี้โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม คุณจะอันตรายแน่นอนตายแน่นอน อะไรมั่งที่เราพอคลอดปุ๊บก็ มันบีบคั้นเราเข้ามา แน่ๆเลย พอคลอดออกมาปุ๊บ ชีวิตของเรานั่นแหละ มันบีบคั้นเรา เฮ้ย เอ็งต้องหายใจนะ เอ็งต้องกินนะ ใครจะมาหายใจแทนเอ็งก็ไม่ได้ ใครมากินแทนเอ็งก็ไม่ได้ ถ้าเอ็งไม่หายใจเอ็งไม่กินเอ็งก็ตายพูดง่ายๆพอคลอดออกมาความตายก็บีบบังคับเข้ามาแล้ว มันบีบเข้ามาเลยมันจะเอาตาย และแม้จะยังไม่ตาย แล้วจะรู้หรือไม่รู้ อายุเราได้ถูกกำหนดเรียบร้อยแล้ว นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณกำลังเดินก้าวเข้าสู่ความตาย นับถอยหลังได้ ทันทีที่เกิดคุณก็แก่ แล้วคุณก็กำลังก้าวเข้าสู่ความตาย อันนี้คือของจริง ในส่วนที่พระเรียกมันว่าอริยสัจเป็นความจริง ของชีวิต เนี่ยของจริง แต่ของหลอก พ่อแม่ดีอกดีใจเนี่ยนับแต่วันนี้ไปลูกเราจะโต ยิ่งเลี้ยงให้ดีมันจะโตวันโตคืนเร่งขุนก็มาแต่อุ้ยโตสมใจ นั่นภาพหลอก แต่ภาพจริงไอ้เปียกลูกเรากำลังก้าวเข้าสู่ความตายทุกลมหายใจเข้าออก ความจริงสองความจริงนี้มันสวนทางกันมันหลอกกัน ถ้าไม่ดูให้ดีเราพลาด พอคลอดออกมาปุ๊บความตายก็บีบคอเองจะต้องกิน เองจะต้องหายใจ เอาละเองก็กระเสือกกระสนรีบแหกปากร้องเลย มันทำไมต้องร้องโดยเด็ก จำเป็น จมูกมันคงจะเล็กไปไม่พอให้หายใจแหกปากช่วยด้วยอีกหน่อย <laughs> ฮ่าจากขึ้นมาแล้วเออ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  อ่ะความตายเข้ามาบีบ เออ ยังไม่พอ อายุก็สั้นลงทุกวันไป ความชราเข้ามาความตายเข้ามา อะไรบีบคั้นเข้ามาอีก เออ ปัจจัยสี่ซึ่งจะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงในโลก มันก็ไม่ได้ไหลมาหาเรานะ ต้องตะเกียกตะกายไปหามันมา ไม่ว่าข้าวปลาอาหารไม่ว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ว่าที่อยู่อาศัยไม่ว่ายุกยารักษาโรค ของพวกนี้มันไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วมันจะไหลมาหาเรา เราต้องไปตะเกียกตะกายหาเข้ามา มันบีบเพราะมันมีอยู่จำกัด นี่เป็นตัวอย่าง ยิ่งกว่านั้นอะไรบีบเข้ามาอีกอืม ทันทีที่เราเกิด จนรู้หรือไม่รู้เมื่อก่อนอธิบายยาก แต่ตอนนี้อธิบายง่าย ในโครโมโซมในยีนของคน ปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์ทางด้านการแพทย์ไปส่องไปตรวจดูแล้ว โรคกี่ชนิดกี่ชนิดมันฝังตัวไว้แล้วอยู่ในยีนอยู่ในโครโมโซมนั้นอ๋อ นี่ไง ที่ตัวแก่ตัวตายมันฝังอยู่ในนี้ ถ้าไม่ระวังให้ดี ไม่ระวังสิ่งแวดล้อมให้ดีไม่ปฏิบัติตัวให้ดี ตายเร็ว แก่เร็วป่วยเร็ว มองทะลุเข้าไปอีกนั่นมองแบบพุทธองค์ คนอื่นมองไม่ออก ความโลภความโกรธความหลง มีอยู่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เกิด มันเป็นโปรแกรมติดตัว ไอ้โปรแกรมโรคภัยไข้เจ็บทางกาย นั่นฝังเข้ามาในยีนฝังในโครโมโซม แต่ว่า โปรแกรม โรคภัยไข้เจ็บทางใจที่เรียกว่ากิเลสฝังมาแล้วอยู่ในใจ ฝังข้ามชาติมา อีชาตินี้ทำอะไรวะมันก็เป็นโปรแกรมติดตัว ใครจะโลภแค่ไหนใครจะขี้ยั่วเจ้าโทสะแค่ไหนใครจะ เอ่อโมหะขี้อิจฉาตาร้อนแค่ไหนมันเป็นโปรแกรมฝังใจไว้ละตั้งแต่ชาตินี้ ตายไปพอเกิดมาปั๊บออกจากท้องแม่เรียบร้อยมีแล้ว เป็นโปรแกรมติดตัวไว้แล้ว ออกมาอยู่ในลักษณะที่เราเรียกกันว่านิสัยใจคอมันออกมาแล้ว แล้วทำไมนิสัยอย่างนี้เออ ก็ความโลภความโกรธความหลงที่มันมีอยู่ตั้งแต่ภพที่แล้ว มันก็เป็นตัวบีบคั้นเอาไว้อย่างนี้ ก็ยังพอโชคดีที่ว่าบุญที่ทำข้ามชาติมันก็ยังมีมันก็เลยไปต่อต้านกับไอ้ ไอ้โรคใจและไอ้กิเลสเหล่านี้ได้ไว้พอสมควรจึงได้รอดตัวมานั่งลอยหน้าลอยตากันอยู่ตรงนี้ นี่มันบีบคั้นนะ เราจะรู้หรือไม่รู้นี่คือของจริงที่มันบีบคั้นเรา มองลึกเข้าไปอีกอะไรบีบคั้นเข้าไปอีกอืม เมื่อเกิดขึ้นมาบนโลกมนุษย์นี่แล้วอย่างไรก็ต้องมีที่ให้เรายืนหยัด ภาษาพระใช้คำว่าโอกาสอย่างโอกาสโลก ฉันขอโอกาสมั่งนะโอกาสแปลว่าช่องว่าง โอกาสโลกคืออะไรแผ่นดินเป็นช่องว่างให้เราได้ยืนหยัด ไอ้พื้นโลกนี้ก็นับวันมันก็มันมีเท่าเดิม แต่คนน่ะ มันเกิดมากขึ้น ไอ้ไอ้พื้นโลกนี่ก็แคบลงแคบลง จะเหยียบกันตาย แต่เอาล่ะ จะมุมมองไงก็ตามสิ่งที่ต้องยอมรับก็คือนับวันก็ที่จะอยู่จะอาศัยก็เราก็ไม่ค่อยมีมันก็เบียดกัน สิ่งเหล่านี้บีบคั้นเราทั้งนั้น อาหาร ก็ต้องหายากเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มปัจจัยสี่หายากยังไม่พอที่จะยืนหยัดก็ไม่ค่อยจะมีอากาศ ก็มลภาวะก็บีบเข้ามา เชื้อ โรคก็ฝังอยู่ในแล้วอยู่ในร่างกายอยู่ในยีน กิเลสก็ฝังอยู่แล้วอยู่ในใจไม่พออีก ถ้าสิ่งคนที่อยู่แวดล้อม เป็นมิจฉาทิฏฐิเข้าไปด้วย ถามว่าแล้วเราจะเหลืออะไรกันวะเนี่ย ตายสถานเดียวไม่เหลือหรอก เกิดมา ก็จะไม่มีโอกาสได้รู้เลยบุญบาปมันจะเป็นยังไง ดีชั่วมันจะเป็นยังไง มันก็คงต้องแย่งกันกินเหมือนหมูเหมือนหมาอย่างที่มันเป็นกันอยู่ เพราะฉะนั้น ไอ้คำว่าโชคเนี่ยมันเป็นยังไง เออ คำว่าโชคเป็นยังไง เกิดมาก็เออ พุทธองค์ชี้เปรี้ยงเลยหนึ่ง เกิดมาได้เป็นคนนะ นี่ถ้าเป็นหมูหมากาไก่ไม่ต้องมานั่งคุยกันแล้วป่านนี้ กัดกันตีกันวุ่นไปหมดอ่ะนั่นคือโชค เราได้โชคอันนี้มา ได้ลาภอันนี้มา สองได้อะไรมาอีกเนี่ย เออ เกิดมาแล้ว ก็ไม่พิกลพิการด้วยไว้เราโชคดีเนาะ บางคนอุตส่าห์เกิดมาอย่างเป็นมนุษย์อย่างกับเรานี่แหละ แต่ว่าเจ้ากรรม มันพิกลพิการ อ่า สองชั้นครับแล้วชั้นที่สามอะไรอืม โชคดีนะ เกิดมาในยุค ที่มีพระพุทธศาสนา ถ้าไม่มีคำสอนในพระพุทธศาสนาอยู่จบ พุทธศาสนานั้น ไม่ได้มี ไม่ได้มีอยู่ตลอดกาล บางกัป ตั้งแต่โลกถือกำเนิดจนกระทั่งแตกสลาย เป็นศูนยกัป ไม่มีพระพุทธเจ้ามาบังเกิด บางกัปมีองค์หนึ่ง บางกัปมีสองอย่างมากไม่เกินห้า เท่าที่สถิติในโลกนี้เคยมี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าระลึกชาติไปดู บอกว่าอย่างมากมีแค่ห้าองค์ ไม่เคยมากกว่านั้นเลย เราก็ได้อุตส่าห์นะเกิดมาในยุคที่มีพระพุทธเจ้า ซึ่งเรื่องเหล่านี้ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มาบอก ก็ไม่รู้เรื่อง ก็โง่พอกับควายในทุ่งคือมันกับเราพอกันไม่รู้เรื่อง ถ้าเราเกิดมาได้รู้เรื่องขึ้นมาเออโชคดีนะเรานะ อ่ะ และในโลกนี้ในยุคที่พระพุทธศาสนามีด้วย ไม่ได้หมายความว่าพระพุทธศาสนาจะครอบคลุมไปทั้งโลก บางแห่งก็ไปไม่ถึง อย่าว่าแต่ เอ่อข้ามประเทศไปเลย ในประเทศไทยนี่แหละบางแห่งไปไม่ถึงหรอก ไม่ถึง ในป่าในเขาบางแห่งไปไม่ถึง เราก็อุตส่าห์มีโชคนะ มาเกิดในที่พุทธศาสนามาถึง อ่ะ บางคนกับพุทธศาสนามาถึง แต่เกิดในครอบครัวที่พ่อแม่เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เอาศาสนาเลย ลูกจะทำบุญลูกจะเข้าวัดด่าเปิงเลยมาวัดทำไมด่าเลย พวกนี้ก็โชคไม่ดีไป เออแต่เรานะมาวัดพ่อแม่ ก็อนุญาตบางคนพ่อแม่เคี่ยวเข็นมาซะอีกด้วย อันนั้นมันโชคมันลาภมันบุญของเรา แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบุญของเรา ยิ่งไปกว่านั้นนี่พูดก็พูด วัดในเมืองไทยก็เยอะนะ พ่อแม่ที่เข็นลูกเข้าวัดก็เยอะนะ แต่วัดที่จะกล้าพูดในยุคนี้ที่จะกล้าพูด เรื่องนรกเรื่องสวรรค์ เรื่องพระรัตนตรัยที่อยู่ในตัว มีไม่มากนะ มีไม่กี่วัด แล้วก็เออ วัดที่จะกล้าพูดอย่างนั้นนะ ผิดจากสาย ของหลวงปู่ของเราก็ไม่เคยเจอเหมือนกันที่เขาจะกล้ามาพูดชัดๆพระรัตนตรัยต้องอยู่ในตัวไม่มีหรอก เราได้ยิน ได้ยินจะเป็นของธรรมดาคิดว่าอ๋อไอ้ไอ้ที่ว่าพระรัตนตรัยอยู่ในตัวองค์พระอยู่ในตัวที่วัดไหนๆก็จะมี <laughs> ประสาท มีมาอะไร แค่นรกสวรรค์มันยังไม่เชื่อเลย มองภาพนี้ให้ชัดก่อน เมื่อเรามองสิ่งเหล่านี้ได้ชัดแล้วเอาละ <coughs> สัมมาทิฏฐิ มันมีความจำเป็น จำเป็นตรงนี้เอง สัมมาทิฏฐิแปลว่าเข้าใจถูก ถูกเรื่องอะไรเรื่องโลกเรื่องชีวิต เข้าใจถูกในเรื่องโลกว่ายังไง เออ ในเรื่องโลกเหรอ ก็ โลกที่เราอยู่นี้ มันมีลักษณะว่า มันไม่ได้ยั่งยืนอย่างนั้นมันก็เหมือนอย่างกับลูกโป่งฟองสบู่แหละ พอเป่าลูกโป่งฟองสบู่แล้วเดี๋ยวมันก็แตก โลกนี้มันก็เหมือนกันมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็แตกเพียงแต่ว่า มันอาจจะอยู่นานกับฟองสบู่ซะหน่อย เท่านั้นแหละ มันเกิดแล้วมันก็แตกนะมันไม่ได้อยู่นานหรอก นี่คือโลก แล้วโลกนี้ก็โลกที่มีอยู่นี้ก็ไม่ใช่โลกเดียว ก็มีอยู่หลายโลก ซึ่งใครจะไปพิสูจน์ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพิสูจน์มา แล้วท้าให้ไปดูด้วย บอกมีอยู่หลายโลก มีอนันตจักรวาล นักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนี้แม้กล้าบอกว่ามีอุ้ยมีโลกอย่างเราเนี่ยเยอะนะ อะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ ก็นั่นน่ะส่องกล้องดูแล้วน่ะ มันมีอุณหภูมิอย่างนั้น มันมีไอ้นั่นอย่างนี้ ซึ่งใกล้เคียงกับโลกมนุษย์ แสดงว่าโลกเหล่านั้นจะต้องมี สิ่งมีชีวิตอยู่ นี้เป็นเพียงข้อสันนิษฐาน มีใครมั่งไปเหยียบเอาเอาเท้าไปเหยียบในโลกเหล่านั้นได้มั่ง ไม่มี แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ไปเหยียบในสิ่งเหล่านั้นมา ระลึกชาติแล้วก็ไปดู แล้วก็ไปเหยียบเอาสิ่งนั้นๆมาอย่าว่าแต่โลกมนุษย์ โลกสวรรค์ก็ไปเหยียบมาแล้ว ไปเทศมาแล้ว นั่นคือพระองค์ ความเข้าใจถูกในโลกชัด ความเข้าใจถูกในชีวิตว่าอย่างที่หลวงพ่อว่ามาตั้งแต่ต้นนะ เฮ้ย เอ็งทันทีที่เกิดนั่นนะ ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความบีบคั้นทั้งหลาย มันอยู่ในตัว มันอยู่ในใจเองหมดเลยนะ มันไม่ได้มาจากไหนหรอก มันอยู่ในนั้นแหละ ในตัวก็เป็นงี้ แล้วสิ่งแวดล้อมก็บีบเข้ามาอีก ถ้าใครไม่รู้ตัวในเรื่องเหล่านี้ เกิดมาเปล่า แล้วก็จะตายเปล่า หาสาระอะไร ก็ไม่ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงปลูก พื้นเริ่มต้นให้รู้ก่อน รู้ยังไง อยู่ดีๆจะมาบอกเราว่า เออ โลกนี้มีโลกนี้น่ามี ยังไม่พูดเลย ท่านปูเป็นขั้นตอนนะ ลูกเอ้ย เกิดมานะ ปันกันกิน ปันกันใช้นะ แค่นี้ก่อน นี่คือขั้นตอนในการฝึก สัมมาทิฏฐิให้กับมนุษย์ ที่พระองค์ค่อยๆปูให้มา ลูกเอ้ย เกิดมาต้องปันกันกิน ปันกันใช้ ด้วยตรัสสั้นๆว่าทานน่ะมีผล ถ้าไม่ปันกันกิน ปันกันใช้ เดี๋ยวเองฆ่ากันตาย เพราะฉะนั้นใครที่มีลูก แล้วไม่ได้สอนลูกในเรื่องปันกันกินปันกันใช้ ให้ดี เขาฆ่าลูกเขาตายตั้งแต่เล็กแล้วแต่ว่าเป็นการฆ่าทางด้านจิตใจเป็นไง ไอ้ลูกพวกนี้ล่ะ โตขึ้นมันก็แย่งกันเอง กี่คนกี่คนมันก็แย่งกันกินเอง ไอ้จะหวังว่าให้มันไปแบ่งไปปันกันกินหวังว่าให้มันไปช่วยกัน เมื่อดูแลกันเมื่อเราตายเลิกคิด มันจะแย่งพ่อแย่งแม่มันกินหรือเปล่ายังไม่แน่ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยสอนบอกว่าเออมีลูกขึ้นมามีหลานขึ้นมารีบสอนก่อนนะ ชีวิตนี้อยู่ได้ด้วยการปันกันกินปันกันใช้ ใครไม่รีบสอนอันตรายแล้วนะลูก